Liebe Festival กระเป๋าที่ โอ้ตรงนั้นมัน
กาแฟเรื่องโอ้ยนี่อันเนี้ยนะที่ที่พวกเขาอยากมาน้ำยายเนาะ
อืม
สวยก็ดอยายอีขึ้นมามา
อ๋อบ่ว่าเราซื้อ
ยายบอกเงินเอ้ยเจ้าเบิ่ง
เราซื้อไว้แล้วเราก็บ่มา
เจ้าไปเบิ่งแต่โคมผู้ข่อยมาเบิ่งพุ่นเสียดฟ้าอยู่เถอะ เจ้าเบิ่งโคมร้อยเองแดงผู้ข่อยเบิ่งเสียดฟ้าเด้อยายบอกเงินเอ้ย โอ้ยเสียงข้างล่างเห็นงามข้างล่างยาย
อืม
อืมสูงเฉียดเมตรดอยอินทนนท์นะคะ เชียงใหม่ดอยอินทนนท์ เอาไปเรื่องค่ะ สวยเนาะ
Ist bei dir zu Hause auch so, ja? Du läufst vorweg und deine Frau hinterher.